เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชัยนาทนเรนทร อาคารหนึ่ง ชั้นสอง กระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยบูรพา นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายศ คุรุกิจโกศล ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และเภสัชกรหญิง ดอกเตอร์ณัฐินี ธีรกุลกิติพงศ์ คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ร่วมพิธีลงนามสัญญาจ้างบริการถอดรหัสพันธุกรรม โดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี และกิจการร่วมค้าไทยโอมิก การจัดตั้งศูนย์บริการทดสอบทางการแพทย์จีโนมิก เกิดขึ้นเพื่อดำเนินการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของอาสาสมัครคนไทย ภายใต้แผนงานจีโนมิกของประเทศไทย จากอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าหมื่น ราย โดยศูนย์บริการดังกล่าวจะจัดตั้งขึ้นภายในอาคาร สิบ ปีเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อนุมัติให้จัดตั้งเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้มีการเตรียมการมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการกำหนดรายละเอียดทางด้านเทคนิค และวิธีการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนม นอกจากนี้ ความสำคัญของการพัฒนาวิจัยทางด้านการแพทย์จีโนมิก จะมีประโยชน์โดยเฉพาะทางการแพทย์ ที่จะศึกษาข้อมูลทางพันธุกรรม ค้นหาความผิดปกติบนจีโนมของประชากรไทย เพื่อเป็นฐานข้อมูลจีโนมอ้างอิง ตลอดจนเพื่อการศึกษาไปข้างหน้าแบบระยะยาว และเพื่อการวิเคราะห์ สังเคราะห์หาปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างยีนกับสุขภาพ หรือการเกิดโรคต่างๆ โดยการถอดรหัสพันธุกรรมของคนไทย ในแผนงานจีโนมิกของประเทศไทย มุ่งเป้าใน ห้า กลุ่มโรค ได้แก่ กลุ่มโรคมะเร็ง โรคที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยและหายาก โรคติดเชื้อ โรคไม่ติดต่อ และกลุ่มเภสัชพันธุศาสตร์ ป้องกันการแพ้ยา และการเลือกใช้ยาที่เหมาะสม สำหรับการลงนามสัญญาดังกล่าว ภายใต้แผนงานจีโนมิกประเทศไทย เป็นความร่วมมือของหน่วยงานพันธมิตรรวม ยี่สิบสอง หน่วยงาน ซึ่งทางภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมกันขับเคลื่อนการวิจัย และพัฒนาการนำข้อมูลพันธุกรรมมนุษย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย